ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
อ๋อ คุณแม่เหรอคะ
ครับ
ชื่อนิรมนค่ะ
นี่ละมนชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับ
ก็ที่บ้านก็เรียกพี่นิดค่ะ
คุณคุณนิดนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ชื่อแบมค่ะ
พี่แหม่มนะครับ
ค่ะ
ครับผมพี่แบมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับพี่แบมอ่าคุณนิดครับรู้สึกยังไงอ่ามามายังไงเหรอครับ
อ๋อ พอดีว่าบ้านพี่ก็อยู่ไกลเนาะจังจากจังหวัดแพร่
อืม ครับผม
ก็เลยนั่งรถทัวร์มา
อืม
เสร็จแล้วก็คืออืมก็มาเช่าโรงแรมที่นครปฐมนอนคืนหนึ่ง
อืม
เพราะว่ามันอยู่ไกลอะเนาะ
ครับผม
การเดินทางมันก็ลำบาก
มาด้วยรถทัวร์ใช่ไหมครับครับครับผมอ่าแล้วรู้สึกยังไงกับบัณฑิตที่จบในครั้งนี้ครับผม
ก็ตอนแรกเนาะก็ภูมิใจค่ะเพราะว่าจบแล้วก็น้องก็มีงานทำแต่พอดีว่าเจอโควิดเข้ามาค่ะก็โอเคค่ะอืม
มีอะไรอยากจะบอกกับพี่บัณฑิตพี่แบมไหมครับผม
ก็แม่ภูมิใจนะคะอ่าโอเคเนาะค่ะ
ครับขอบมากเลยนะครับผมขอบมากนะครับขอให้มีความสุขนะครับผมขอให้มีความสุขนะครับ
ครับสวัสดีครับคุณน้าชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่อพระสินครับผม
อืมคุณน้ามาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
คุณน้าเดินทางมายังไงครับ
อ่าพอดีหลานสาวเขาได้รับปริญญาก็เลยเอ่อเหมารถตู้กันมา
อืมน้ามีความรู้สึกยังไงกับงานที่มาครั้งเนี้ยครับ
ก็รู้สึกยินดีนะ ยินดีกับลูกหลานนะที่ได้รับปริญญา
อืม มีอะไรที่อยากจะบอกหลานสาวอะไรเงี้ยไหมครับ
อยากจะบอกเหรอก็ไม่ไม่มีอ่ะมันมันอยู่ในมันอยู่ในใจแต่จะอธิบายเป็นคำออกมามันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ครับเพลงครับขอบคุณครับ
อืม ครับผมครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ
ได้
คือว่าจะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับพี่พี่นั่งได้ครับพี่พี่นั่งได้เพราะว่าจะสัมภาษณ์ครับผมอ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไม่ทราบว่าเอ่อสวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับผมมาจากสาขาการท่องเที่ยวและการโรงแรมครับผมไม่ทราบว่าพี่ผู้ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อรอนครับ
ชื่อรอนนะครับพี่รอนนะครับนี่
มาเรียค่ะ
พี่มาเรียนะครับครับคือว่าผมจะถามคำถามสักนิดหนึ่งเกี่ยวกับเอ่อการจบครั้งนี้นะครับผมก็พี่รอนครับรู้เอ่อมาจากไหนล่ะครับ
มาจากตรังครับ
ทางครับเดินทางมาด้วยอะไรล่ะครับ
เออขับรถขึ้นมาครับ
ครับเหนื่อยไหมครับผม
มันเหนื่อยเหนื่อยอยู่ครับ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงมาถึงนี่ครับ
ประมาณสิบ
สิบสิบสิบสองสิบสองชั่วโมง
โอ้ไกลมากเลยนะครับผมเหมือนไปภูเก็ตเลย <laughs> ใช่เอ่อรู้สึกยังไงกับการจบเอ่อบัณฑิตครั้งนี้ครับผม
เออก็ยินดีที่พี่จบครับภูมิใจแทนพี่ครับ
ใช่ อ๋อนี่เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมครับก็
อ่าเป็นน้องชาย
รอรอเป็นน้องชายใช่ไหมครับอ๋อครับมีมีอะไรจะบอกกับพี่สาวไหมครับ
ใช่
ก็ยินดีด้วย
ครับผมนั้นขอสามคำให้กับอ่าพี่สาวแล้วก็การจบครั้งนี้นะครับผม
เออเก่งมากๆครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก.